ดอกตาวินง่างาม,งามไม่ต้นเดียวกับงามแตงงามว่ามี่จังไร้หรอกโออดอกใหญ่มากเลยดอกหน่อยเป็นทุกง่าเลย น้ำบ้นพี่น้องพี่น้าะมาปลูกอะไรกัก็ถ้าวอดพักปุ้ยเันเดอตมองปลูกมางห่งในการปลูกพี่น้องเหี่ยวปลูกบางห่วงม่เหี่ยวเลยพักแพ้ว เบื่อิได้เก็บดอกอันนี้ก็ไปมาเฉยดอกก็ต้นกระเทียมก็พระเถามันหักฮะแม่นวะมันหักพระเถ่าเอ้ยมันหักห่อน อุ้ยน,นี้บนหาส BON ิเอากันผักหอมมาใส่เนาะมันบอมีทางยางมาแล้วบ่มีทางอยางบอร์โคตรผักถั่วโคตผักแตงมันแหลกไรโคตรก็ อาปะเจ้าตาเหียวเบิดทิมบ่อยมันเหนเนี่ยวล่ะเก็บมือวานนี่ก็เพราะว่าหาบ่เห็นหมดบักเชน,นีพอได้เงินแน่นะคะ แ่ควจะตายแล้วพอได้กินพดพักแล้วพี่น้องเขาหน้าดำกับว่ามีนม้ำนะมันหอนแท้ๆย้ำๆขับไปอีกที่ป่าเถาเอ,อ้ยยบเขับไปอีกโคตรอีกโคตรอีก เออบักชดีไปทางในไนลายเนี่ยเพราะว่ามันหนามจะประทือกดอกมันก็โหดเนี่ย,ดดยแตะชัดไปทางพื้นเนี่ยชัดเขาทัางงานเงามา ตัวไอ้ฟันตานี่มังแอปเปิลกันหลายเยูะตัวมังแอปเปิลมันโดนมันห่อได้บางบอกแอปเปิลก็โดนตองขีดยู่กระดางจีกระด้างหดไปเจ๊เจ๊ก็ มะปลวกะง่อยเขาได้หันที่ใหญ่ยี่บวกที่คืนอยี่บวกขังมะเชื่อร่อยปีสีบรบมหรอกเนาะเป็นเห็ดแบบใหม่พูดเถอะพูดโน้อเด้งไปเด้งบันถ้าได้เปียกบักเชื่อดีเตจนอ่ะพูดเด้งไปแค่นั้นน้ำเออ ักบัวปกน้อยคาได้มันก็ศบริหนั่นเมื่อคืนขังอยู่างันเด้งใช้เงาตัวนี้นี่จะดีปีนี่ชีบดมหรอกเพราะว่ามันดมมาผ่านไปละลมก็ได้เออบอกแต้งนะฮะกระสีอันนั้นนะครับเป็นหมากอยู่ Ui nhỏ chuông ướp về ăn hắn. chụp a corner. Bye bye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 . Bye bùa Bye phà không bye. Bye bye. tụ mình Bye thì Bye bye. Bye cái hẹn bye. Bye của Bye bye. mà Ừ, trên cái này là nuôi cái bài con này um, cái con cá bồ, anh đã ghép lại là sao nuôi này ghép lại đây, con nòng này này, ô tô lại để chít có là con nhọt เห่เขาหนามไหเ,เห็นนะเขาเดินเห็นแหงได้เดิเห็นแหงได้เดเห็ดแหงได้เขามันชิรมมาดังแน่เฮ้ยก็เขารดมมันไปยังมันหักมันอ่อนวะ โคดแวบคทีรียเห่นไหมนี่บางหาก็โคดและเด้คือบปิตีนกนะมหานี่นะคือบปรตีนกันคือโคดแกชัวร์สักหน่อยก่อนไปหมอดิดอสะไปได้กึ้นนะ แตงนี ais, ่ก็คือนชีม yeah. ah. ah. like ีนวะบ่บ่นบ่น่อยรอคะบ่อยากเอามาตำเะยดิมากวักับนเนเหยื่อมาชังหังชังนั่นเลยเถอะนั่น นัวฉะนั้นมันบ่มันบ so, like ่ใหญ่เลยนะได้ใกล้ใกล้วกขวยกเงี้ยนะกัก็ขับโบกตะตี่พุกข like. ับโอกนะที่ขับโบกวอมปลอม นีในพระอิตูเนี้ก็บโพดพักบัวบโพดดอกเพราะว่ามันฉีกคอยละเป็นดนอกละปอยมันเป็นหัวลงหัวมันี่ย่อนบังหน้าเพื่อนจิตต์ตัดพักบกัวดอกพัตากกะ พี ah. ่จะพูภาษาว่าน้องกบกบัวพ่ะพี่นี่ยิบริรกินแบบแตงผุ่มแล้นี่ประยากงามอากคิดดินบานจทบอยากงามมักจะลอยเป็นนิพพักประนพี่ดองมักจะลอยแล้วนี่ น,นี่ขนอยปลูกุ้นเลือดชิดเป็นไนวะขนอยแล้ปลูกแคลนเนี่เป็นไนบ่นปนเป็นไ,น,น,ไน่ยังเบิ่งกันบ่เป็นปีนาสิบอสปูกให้พ่อเปนปลูกตูนี้เลิปลูกเป็นไนดีน่าประทาบน้อเป็นไนดีเป็นไนดี <hel> time, ักเติมบิ้งขอกระไรได้พี่น้องขึ้นเครือขึ้นข้าได้พี่น้องเลยขอเชียวขาในเฮือนในปีนเสดบ่บ่ได้บู่เสดเขมาหากิบังไหมอีกแล้วมาด้วจ้ากินบังไหมนำด้วจ้าโลกิจิบตะ

mặc mạnh có đế không thích nộp chân bất lạ Chúc con nộp có tin con Hãy subscribe nó chưa hoang vật à, chúng tôi chụp hồn Dù lấy này thì sẽ hẳn quá Nào nó nè Chụp hồn mà thịa, phột. thịa phột. ฟ้าหนึ่งนึน่งหวานมากเลยชุกตายทั้งงนกกินหมดอ่ะมันเป็นก่อนมันชุกก่อน nhẹ nhàng nhàng Hmm. Si Xin động Hmm. luôn nè Ừ. วันมันเจี๊ยบเลยมันโดนล่งหนแบบนี้หลายเดยไปดคุณมากินน่ทั้งเชิงเลยมิสนกกินคนหนามใช่มั้ยแนะลงกับปลูกกุ้ค่ะตอนในห้องมาเด้อพีนน่องเด้อกินหมองไหมเด้อหมองไม้เด้อ นึกเลยน่ะถูกร้านมาเด้นอื้แท่นกกินจนงว่าโด,ดนเองเนี่ย ก็เรียนี่แล้วเนี่ยปึ้ได้เลยเก็บตน้นในโป๊ได้เลยโคตพักโปงะนะพี่จ๋าพักโป่งพักแป อะไรอะใหม่มาโตเนี่ยเป็นัเดืยนเล็กมีอยู่กับาจารย์ทำพัดพักบ่งกินบอกรืออื่นพักบอกพัาบอกายเลยดิจะแนวกินตังไงถึงเอเลยจะดีแถวสอง นี่นสนเสนกระเด็นเลยโคดบ่เห็นอ่ะไปไปรดตู้ น้ำแห้งพผลได้ป่ะอะพกคิมันเชียนมาอัดตายเลยเกรือบปรดินินดอกที่เช้าปลูกแล้วนี่นมันบรได้กินปลูกบอนอื่นไงคมา้ด้ด้วคนมาแข่งคมเนะ รถประแข่งคมกระน้อยจะได้เก็บอันันดอกประกาศเขาได้ไหนมันจริงจะเก็บไว้เวลาจะเปลนอน่จะจะไม่ปลูกยังดอกปืน เด๋ไปวัดมันบ yeah. ้านนะเลยอ๋ดูกมานนะดูกม mm ัน hmm. นั s <S yeah. ่นเช่นนั้นทั่เป็นเาแบอเลยเน้ะพวแม่นี่นอตอนคิดก็ได้ต่ำหน่ย่อยได้เอาหม้มาตอกใส่เน่า่รตีนคุณจะยยบได้เธอละเขากระในทีพดวะเฮ้ยเขาหน้าบานก่นในทีพดวะ ย้อนจังได้เหน้ำอย่าเบิดด็ดเลเอาแล้วครูวาดขอใส่มีทางนกนั่นนี่มีเออไดแมะมาแกงหอยชะงอบมันเผาดุกมาอันนี้มันกกอันนั้นก๊กว่าขี้หูดข่อยดิ จคแดนแดนมาแข่งคอยนะใช่กรโหดนะโบโไม่ตายแล้วมัแห่งปลเปนคอยกได้กินนล้คอยจะแก้งออม้อื่นหยอดมันมีมาเป็นลาดิเบปลาเป็ดมากินเราเอามาปลก็บริขยงเป็นท่มาวิปลาขยงปล ก็จะเก็บเอาไว้เพื่ะได้ไปกินนี่ก็มีข้าวหนำ่ำข้าวขาวบางตัวอันนี้บักทั่วเขียวในี่องอุ่มอยู่นี่นะเป็นก้อนบักทั่วขาวเป็นข้าวเบะใหญ่แด้ด้ใหญ่แล <c oughs> ้วช่องช่องคลุมเนี่ยแบบตัวเกลียว <c oughs> น่าแบบทั่วขาว นี่ชองสามใายพันไ่ได้ความมาปลูกนี่ถั่วขาวชนนี่เคพี่น้องยูดีมีแหงเด้อพี่น้องเด้อดึมกดไดกดร็จกดแช,ช์กดติดตามนะพี่น้องโชคมันดำด้วยเงินทองเงินได้น,น้องทองได้มาพี่น้องได้เข่ากระเป๋าพี่น้องเด้เออ้าวบาย